ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเอใน Aye Around แล้วนะคะ ก็คุณผู้ชมคะ ก็ต่อเนื่องมาจากที่เอเพิ่งไลฟ์ไปเรื่องการ แชร์บ้าน การหาบ้านกับน้องพลอยเมื่อไม่นานมานี้นะคะ วันนี้นะคะ เอก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเช่าบ้านนี่แหละ ก็เออยากจะเหมือนกับว่าพูดให้มันเป็นอยู่ในเรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ย ให้มันจบเป็นแบบช่วงๆไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเอถึงจะ move on ไปเรื่องอื่นวันนี้นะคะ เอจะมาคุยกับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการ inspect บ้านนะคะ การ inspect บ้านคืออะไร inspect บ้านก็คือ การตรวจ สอบ การเช็ค การดู มันมีสองแบบ inspection เนี่ยมันมีคือตอนที่เราไป inspect บ้านกับตอนที่เขามา inspect บ้าน มันต่างกันยังไงนะคะ ก็คือตอนที่เราไป inspect บ้านเนี่ย หมายความว่าก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่เนี่ย เราสามารถที่จะไป inspect หรือเข้าไปตรวจไปดูว่าบ้านเนี่ยมันถูกโฉลกถูกชะตากับเราไหม มันเป็นแบบภาพตรงปกไหม ก็คือหมายถึงพอเราไปถึงปุ๊บมันตรงกับที่เราเห็นในรูปหรือเปล่า ความสะอาด ความเมา <laughs> ความ เก่า ความใหม่ของบ้านของห้องพักมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในบ้านมันมีตามที่เขาเขียนไว้หรือเปล่าอย่างนี้ เราสามารถไป inspect บ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าบ้านทั้งหลังหรือการแชร์เนี่ยนะคะ เขาจะเปิดวันให้เราเข้าไป inspect นะคะ เราก็ไป inspect ได้ว่า เอ้ย เออ เฮ้ย หลังคามันสูงโปร่งดี บ้านน่าอยู่ บริเวณรอบบ้านไม่รกไม่อะไรตามรูปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบพอเราไปดูปุ๊บมันก็จะมีความแบบ impress มีความประทับใจ เออ ฉันจะอยู่บ้านหลังนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็นี่คือเป็นการที่เราไป inspect บ้านนะคะ หรือแม้กระทั่งการแชร์บ้านเหมือนกัน เราอาจจะเข้าไปดูว่าเฮ้ยในห้องนอนของเรามันกว้างใหญ่ มันเล็ก มันแคบขนาดไหน มันเป็นไปตามที่เขาพูดไว้ไหมอย่างนี้นะคะ เราก็ไปสามารถไป inspect ได้ แต่ว่าในกรณีที่เราอยู่ที่เมืองไทยแล้วเรายังไม่ได้ย้ายมาที่นี่การ inspect มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าอย่างที่แนะนำก็คือถ้าสมมติเราเข้ามาอยู่ก่อนเนี่ย ถ้าเราทำสัญญาแบบ short term ไว้ แล้วก็ถ้าเราไม่โอเคไง เราก็ย้ายที่อื่นอีกทีหนึ่งนะคะ ก็นี่คือการ inspect บ้าน ในตอนที่เราไป inspect ก่อนที่เราจะย้ายเข้าไปอยู่นะ แต่คุณผู้ชมทุกคน พอเราเข้าไปอยู่แล้วเนี่ย เขาก็จะกลับมา inspect เราคืนคำว่าเขาจะกลับมา inspect เราคืนหมายความว่ายังไงนะคะ คือที่นี่เวลาเราอยู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นอพาร์ตเมนต์ unit หรือว่าบ้านเช่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์หรือการเช่าทั้งหลัง คืออย่างเมืองใหญ่ๆ อย่างซิดนีย์เมลเบิร์นที่แบบว่า ไปรวมตัวกันอยู่หลายๆคนเนี่ย เอไม่รู้ว่ามันมี ขั้นตอนนี้ไหม แต่ที่ Adelaide เนี่ยมันมีนะคะก็คือ เจ้าของบ้านเนี่ย คือ ส่วนใหญ่จะไม่ใช่เป็นเจ้าของบ้านหรอก ส่วนใหญ่จะเป็น agent หรือเป็นคนเขาเรียกอะไรนะ เจ้าหน้าที่ที่ทำเรื่องต่อจากเจ้าของบ้านเนี่ยเขาจะส่งคนที่เป็น เขาเรียกว่า inspector นะคะ มา inspect บ้านที่เราอยู่หรือห้องที่เราอยู่หลังจากที่เราเข้ามาอยู่แล้ว ส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นระยะเวลาประมาณ 2-3 เดือน คือทุกๆ 2-3 เดือนเนี่ย inspector เขาจะมาตรวจบ้าน เขาจะมาตรวจห้องที่เราอยู่นะคะ ในกรณีที่เราแชร์บ้านอีกทีหนึ่งจากคนที่เขาไปแชร์มา เขาก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าเหมือนแบ่งให้เรารู้ว่าเฮ้ย inspector จะมาวันนี้วันนี้นะ เธอจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ หรือในกรณีที่เราเช่าบ้านเองแล้วเราต้องรู้ว่าเอ้ย inspector จะมาวันไหนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำคือการที่เราจะต้องดูแลบ้านเขาเป็นอย่างดี เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ inspector เนี่ยเขาจะเขียนรายงานไปเลยว่า เฮ้ย มันมีอะไรที่เราขาดตกบกพร่องนะคะ เขาจะตรวจอะไรบ้าง เขาจะตรวจความสะอาด เขาจะตรวจความเสื่อมชำรุดของการใช้งานที่เราใช้บ้านเขา ตรวจแม้กระทั่งฝาผนัง ตรวจห้องน้ำ ตรวจช่องแอร์ ช่องแอร์ที่มันเป็นช่อง บนฝ้าเพดานเนี่ยนะคะ เขาตรวจหมดเลยนะว่ามันมีความสะอาด มีหยากไย่มีอะไรไหม เราเช็ดทำความสะอาดไหม โคมไฟหลอดไฟที่มันเป็นตัวครอบเนี่ย เราเช็ดทำความสะอาดไหม เขาตรวจถึงขั้นนั้นเลยนะคะ รอบๆตัวบริเวณบ้านที่มันเป็นคอนกรีตเนี่ย มันมีตะไคร่น้ำขึ้น ตะไคร่เนาะไอ้พูดถูกเนาะเออตะไคร่น้ำที่มันเขียวๆขึ้นเนี่ย เราขัดเราล้างเราทำความสะอาดไหมนะคะ รอบตัวบริเวณบ้านเนี่ยมีขยะเราเอาทิ้งเป็นที่เป็นทางเป็นหลักเป็นแหล่งไหม รอบๆตัวกำแพงบ้านมีรอยขีดข่วนรอยอะไร มีรอยมือรอย คราบกงคราบแกงห้องครัวนี่เช็คหมดเลยนะคะ ตัวดูด ควัน ที่อยู่เขาเรียกว่าที่ตอนเวลาเราทำอาหารที่อยู่บนเตาแก๊สค่ะมันจะมีตัวดูดควันขึ้นใช่ไหมคะเขาก็จะตรวจว่ามันมีความมันมีความสกปรกไหมมันเสื่อมชำรุดไหม เตาอบ ที่อยู่ในห้องครัวเขาก็จะเปิดเข้ามาดูเลยว่ามันมีคราบอะไรเกาะอยู่ตามนั้นไหมเขาตรวจละเอียดมาก ถ้าคุณโชคดีคุณเจอ inspector ที่ไม่เขาไม่แบบ strict หรือไม่แบบเข้มงวดมากนักนะคะ ก็ โชคดีไป คือก็อาจจะแบบเออทำแบบพอเป็นพิธีให้มันดูสะอาดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเจอ inspector ที่แบบ เคี่ยวมากอ่ะเขาตรวจเยอะมากเลยนะคะอ๋อ ถ้าบ้านคุณมีสวนมีการ์เด้นนะ นี่เอบอกเลยนะ นี่เป็นเทคนิคนะ อย่าเลือกบ้านที่มันมีแบบสนามหญ้าใหญ่ๆ เพราะว่าเราจะต้องตัดสนาม หญ้า เราจะต้องตัดหญ้าให้เขา คือให้มันโล่งมันเตียนให้มันดูสะอาดเรียบร้อย คือหญ้ามันขึ้นแล้วมี weed นะคะ หรือมีตัววัชพืชขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้นะ เราต้องหมั่นฆ่าหมั่นทั้งแบบเอาออกให้เขาตลอดนะคะ ก็ถ้าเราเช่าเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยมันก็จะง่าย มันก็ไม่ต้องมีการดูแลอะไรมากเนาะ แต่มันก็จะได้อย่างเสียอย่างคืออพาร์ตเมนต์มันก็อาจจะไม่ได้แบบออกมาเดินเล่นนั่งเล่นชมนกชมไม้ได้ แต่ถ้าเราเช่าบ้านเป็นหลัง แล้วมันมีสนามหญ้าหน้าบ้านหลังบ้าน โอ้ยคุณผู้ชมเอ๋ยงานเข้าค่ะ คือเราต้องดูแลให้เขาตลอดเวลา คือแบบ รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยอะไรให้เขาให้มันเหมือนแบบเป็นบ้านเราจริงๆเนี่ยนะคะ เขาตรวจถึงขั้นนั้นเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคในการหาบ้านของทุกคนก็ได้ว่าเฮ้ย ถ้า หมายถึงว่าเราจะไปแชร์บ้านกับใครแล้วบ้านมันมีอาณาเขตบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลมีสระว่ายน้ำที่เราจะต้องดูแลมีสนามหญ้าแบบยิ่งใหญ่อลังการที่เราจะต้องดูแลเนี่ยมันก็อาจจะแบบ เอาเวลาของเราไปตรงนั้นซะด้วยนะคะ ก็ คือจริงๆบางทีการเลือกมากๆมันก็อาจจะทำให้เราแบบมีช้อยส์น้อยลง แต่หมายถึงว่าในวันที่เราเลือกได้แล้วนะ เอก็แนะนำว่า ให้เลือกบ้านที่มีสนามหญ้าให้น้อย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบ ไปเสียเวลาดูแลให้เขาขนาดนั้นนะคะ ก็เนี่ยคือการที่เรามาเช่าบ้านอยู่ที่ออสเตรเลียเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคือหนึ่งเราต้องดูแลบ้านให้เขาเหมือนบ้านเนี่ยเป็นของเรา เพราะว่ามันมีผลต่อการต่อสัญญาในการเช่าบ้านของเราด้วย การที่เราไม่ต้องอพยพเนี่ย <laughs> เป็นอะไรที่ดีมากนอกเหนือจากการที่เรามีงานที่มั่นคงแล้วการที่เรามีที่อยู่แบบที่ค่อนข้างจะถาวรเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราราบรื่นมาก เพราะว่าเราต้องเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเข้าใจไหมคะเราต้องไปเรียนหนังสือต้องไปทำงานต้องเก็บเงินต้องคิดนู่นแล้วไหนต้องมาแบบโอ้ย้ายบ้านหาบ้านใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าได้มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ แล้วเราต้องไปแชร์บ้านหรือเช่าบ้านทั้งหลังเนี่ยการดูแลบ้านให้กับบ้านให้กับเจ้าของบ้านที่เราอยู่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่ามันจะส่งผลกระทบให้กับตัวเรานี่แหละ ถ้าเราดูแลบ้านให้เขาไม่ดี เพราะว่าพอถึงเวลาต่อสัญญามาเขาอาจจะไม่ต่อสัญญาก็ได้นะคะ ชีวิตมันก็อาจจะยุ่งเหยิงไปอีกนะคะ ก็ นี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่มีความ ใช้คำว่ามีความสำคัญในการดำรงชีวิตอยู่ที่นี่ในการเช่าบ้านแชร์บ้านคนอื่นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกฎที่เราจะต้องรู้ไว้นะคะ เพราะว่า มันก็บางทีเราอาจจะอยากวางแผนแบบยาวๆเนอะว่าเอ้ยจะเช่าบ้านจะเช่าอะไรยังไงแบบไหนดีนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่เอามาฝากวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็สั้นๆแค่นี้มีเรื่องมาคุยแค่นี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไง จะยังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการเช่าบ้านแชร์บ้านมาฝากเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเออาจจะต้อง move on ไปคุยเรื่องอื่น เพราะว่าที่ plan ไว้เนี่ยก็คือ เราอยากจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมของคนออสซี่ของชาวออสซี่ของชาว Adelaide นะคะ แล้วเราก็อยากจะคุยเรื่องการหางานการทำงานที่นี่นะคะ แล้วก็เรื่องไลฟ์สไตล์ต่างๆ นานานะคะ ก็ยังไงก็ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ ที่เอามาฝากนะคะ คุณผู้ชมคะ กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามกัน แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ แล้วก็เอสัญญาว่าจะทำคลิปดีมาฝากทุกคนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญทุกคนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ใน episode ต่อไป แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ support กัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย